สวัสดีค่ะ พี่ออม say hi วันนี้ไม่มีอะไรจะ talk นะ <laughs> ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะคะ มา say hi เฉยๆนะคะ พี่ออม say hi ให้มาฟังเสียงฝนนะคะ เสียงฝน แล้วก็ รู้สึกว่าหลายจังหวัดนะคะ จะประสบกับอุทกภัยนะคะ ขอให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วย ทุกพื้นที่นะคะ จะตก 67 จังหวัดเนาะ ใครดูข่าวเหมือนกัน ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ใครอยู่ในพื้นที่ขอให้ปลอดภัยนะคะ ทุกภาคเลยนะคะ แล้วของเรานี่ก็นอกๆ อันนี้เพิ่งจะตกหนักนะคะ เดี๋ยวพอดี บ้านแม่เขาอยู่ในเมืองเนาะ ก็ดีหน่อยนะคะ แต่ใครที่อยู่นอกๆนะคะ แล้วก็มีเลือกสวนไร่นา ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ ก็มีอะไรที่มันเก็บ ขึ้นไปไว้ข้างบนได้ที่สูงๆ ทั้งรถทั้งอะไรนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ นะ เพราะว่าต่อไปเนี่ย ภัยธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นการ หนึ่งนะคะ พี่ออมจะมาบอกว่าหนึ่งเป็นจากการที่เรา ทราบข่าวจากนักวิชาการนะคะ ต่างๆนะคะ ในแขนงอาจจะเป็นนักธรณี อาจจะเป็นนัก ธรณีวิทยาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หรือว่า นักพยากรณ์ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนี้ย โดยเฉพาะนะคะ อนาคตเนี่ยคือน้ำแข็งอ่ะ ปัจจุบันที่เราดูข่าวกันเนี่ย น้ำแข็งมันก็ละลาย มาจากขั้วโลกเหนือนะคะ มันทำให้เกิดน้ำนะคะ มันล้นนะคะ ล้น ทะเลสาบหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ของแต่ละประเทศ ถ้าเป็นของเรานะคะ มันก็จะเป็นน้ำป่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีพายุ มี depression เข้ามาอีก มีทอร์นาโดด้วยเนี่ย ก็ยิ่งหนักเลยนะคะ ต่างประเทศก็จะมีไฟป่า มีทอร์นาโด แล้วตอนนี้ ก็มีภาวะ ความร้อนนะคะ ต่างประเทศก็ร้อนแล้วนะ 40 องศา ซึ่งก็ไม่ได้น่าอยู่หรอกนะ ตอนนี้ประเทศไทยน่าอยู่ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็รักษา สิ่งสวยงามของประเทศเราเนาะไว้ ประเทศเราน่าอยู่นะคะ เป็นประเทศที่น่าจะติดอันดับ นะ top 10 นะ ในประเทศที่น่าอยู่อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะ top 5 หรือ top 10 นี่แหละนะคะ ใครๆก็อยากมานะ ถ้าไม่รวมเรื่องอย่างอื่นนะ ถ้าไม่รวมเรื่องอย่างอื่น ถ้าเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องทรัพยากร เรื่องอาหารการกินนะคะ อัธยาศัยของผู้คนส่วนใหญ่ นะ ประเทศเราน่าอยู่นะคะ ประเทศไทยนะคะ I like Thailand นะคะ ยังไงประเทศเราก็น่าอยู่ น่าสนใจมากนะคะ มีหลายเชื้อชาติอยากจะมาตั้งรกรากในไทยนะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ก็มีจีน มีเกาหลี มีอเมริกาแล้วนะ ที่อยากมาอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วที่เข้ามาประเทศเพื่อนบ้านอีกนะคะ มีเวียดนาม ตอนนี้เวียดนามก็เข้ามากรุงเทพแล้วนะคะ อาจจะเข้ามาสักพักหมดแต่โค้ชเพิ่งจะรู้นะ ว่าเวียดนามนะคะ มีเวียดนามพม่านี่เข้ามานานแล้วนะคะ เมียนมาเนาะ เมียนมาเรียกเขาว่าเมียนมานะคะ ก็ ลาวนะคะ กัมพูชาใช่ไหม เขมร <laughs> นะคราวนี้มันมีหลายเชื้อชาติเข้ามาในประเทศเรานะคะ ก็ต้องระมัดระวังเนาะ แล้วก็ ดูแล คนในประเทศเรา แล้วก็ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการ แล้วก็ดูแลเขาดีๆแล้วกันนะคะพูดจาเขาดีๆ ถ้าเขาเป็นคนดีนะ ก็ต้อง นะคะ แต่ภูมิใจเถอะนะคะ เราได้อยู่ในประเทศที่สวยงาม เราได้อยู่ในประเทศที่สมบูรณ์นะ ถึงให้ข้าวของตอนนี้จะแพงก็ตามนะคะ อย่างน้อยโค้ชว่าถ้าให้เราไปอยู่ประเทศอื่น มันคงจะ แร้งแค้นกว่านี้คือเราอาจจะทำอะไรแบบ หนึ่งละ ภาษาวัฒนธรรมเราแตกต่างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ การดำรงชีวิตอะ ค่าครองชีพมันแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีประเทศไหนที่น่าอยู่เท่าประเทศไทยอีกแล้วนะคะ เราอย่าไปมอง ในจุดทุกประเทศนะคะ มีจุดอ่อนทั้งนั้นแหละนะคะ และอีกอย่างเราไม่ได้อยู่ถึง100 ปีหรอกนะคะ เดี๋ยวเราก็ตาย เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิต ทุกวันนี้นะคะ ให้มันมีคุณค่าที่สุด คุณมีความสุข ครอบครัวคุณมีความสุข คนรอบข้าง แผ่ไปให้กับเพื่อนฝูง ถ้าคุณมีมากก็แบ่งปัน นะคะ ชีวิตมีประโยชน์แค่นี้แหละนะคะ เป็นมนุษย์มันมีแค่นี้จริงๆ การงานการเงินไม่จำเป็นต้องรวยมาก ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจุดที่ดีมากนะคะ เอาแค่ว่าพออยู่พอกินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ แล้วก็ดูแลลูก นะคะ ตามกำลังของเรา นะคะ สอนให้เขาเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ดีกว่านะคะ ดีกว่าที่เขา ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ หรือว่า เขามีแต่เป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะ ต้องสอนให้เขาเป็นผู้ให้ด้วย สอนให้เขาเอาตัวรอดได้ด้วย สอนให้เขาดูคนให้เป็นด้วย แล้วก็ การที่เราสอนลูกไม่ใช่ว่าลูกเราจะต้องเป็นผ้าพับไว้นะคะ แต่ลูกเราจะต้องเป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดจาเพราะหรืออะไร แต่ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ เรียนรู้อะไรได้ คือพยายามสอน EQ เขานะคะ IQ ไม่ได้จำเป็นมากนะคะ มันสามารถเรียนรู้กันได้นะคะ แต่EQ ก็เหมือนกัน ก็เรียนรู้กันได้ พยายามสอนเรื่อง EQ ให้มากกว่า เพราะว่า IQ อาจจะใช้ไม่ได้ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ มันมีอะไรนอกเหนือตำราอยู่แล้วนะคะ นะโค้ชก็พูดไม่ถูกว่าจะพูดอะไร คราวนี้ก็ ตะโกนแข่งกับเสียงฝนเนาะ แล้วก็ ไม่มีอะไรที่เราคาดเดาได้หรอกนะคะ สมมติวันนี้เรานั่งพูดอยู่ว่า เอ้ย ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องอยู่แบบนี้แบบนี้ แต่อีก 2-3 ปีข้างหน้ามันอาจจะแย่กว่านี้ ใช่ มันอาจจะกดดันคุณมากกว่านี้ เพราะฉะนั้น ความคิดเราต้องยืนหยัดอยู่บนความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเมื่อไหร่ การกระทำและความคิดของคนเราจะเปลี่ยนไปทันที เป็นเรื่องปกติ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เขาวิถีเขาเป็นยังไง สมมติว่าเดี๋ยวตอนน้ำท่วมอ่ะ เหมือนตอนน้ำท่วมนะคะ <coughs> โค้ชจะมาเล่าประสบการณ์ตอนน้ำท่วมตอนที่อยู่กรุงเทพเนาะ ตอนที่น้ำท่วมเนี่ย คือปีนั้นนะที่หนักๆ ก็คือว่าเราก็จะเห็นผู้คน รอบตัวเราเนี่ย จากคนที่เคย โดยเวลาปกตินะ ไม่เจอสถานการณ์เนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ โอเคคนหนึ่งใช้ได้นะ น้องคนนี้รุ่นน้องนะคะ แต่พอสถานการณ์เปลี่ยนปุ๊บ พลิกสถานการณ์ปุ๊บเนี่ย น้องคนนี้เขาก็กลายเป็นคนที่ก็ต้องเอาตัวเขารอด เขาก็แสดงความเห็นแก่ตัวออกมานะคะ บางอย่างนะคะ ซึ่งมันทำให้ มิตรภาพมันก็สามารถที่จะ มิตรภาพมันอาจจะแย่ลงอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ให้ฟังว่าเนี่ยมันก็เกิดจากความเห็นแก่ตัว ของคนบางคนนะคะ ในสถานการณ์ คุณจะเห็นว่ามันจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่า ในสถานการณ์จะเกิดฮีโร่นะคะ แล้วก็ในสถานการณ์ก็จะเกิด ผู้ร้ายเหมือนกันนะคะ แต่คนไม่ได้มาพูดว่าในส่วนมากคนจะพูดว่าสถานการณ์สร้างฮีโร่ นะคะ แต่อันนี้ โค้ชเจอทั้ง <laughs> สถานการณ์ที่สร้าง เขาเรียกอะไร ในวิกฤตหรือในสถานการณ์ก็มีทั้งฮีโร่แล้วก็มีทั้งคนไม่ดีนะ ในเวลาเดียวกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าแล้วเราก็ต้อง รู้จักแยกแยะนะคะ แยกแยะแล้วก็ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างเนาะ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่าง อันนี้เป็นสิ่งที่ว่า เราอาจจะสอนกันไม่ได้บอกกันไม่ได้ แต่ถ้าเจอมาแล้วเนี่ย เราทุกคนจะรู้ว่า บางทีมันก็แบบ ถ้าไปเจอหนักๆหน่อยก็จะน่ารังเกียจอะนะคะ มันก็เขาจะเรียกว่าคือเห็นแก่ตัวจนน่ารังเกียจ นะคะ หรือเอาเปรียบคนอื่นจนน่ารังเกียจ เนี่ยนะคะ บางคนนะ คือยอมเสียเปรียบใครไม่ได้เลยนะ สมมติว่า ถ้าคุณไม่รีบอะในกรณีนี้โค้ชยกตัวอย่างเฉยๆนะ ยกตัวอย่างแค่ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณไม่รีบเนี่ย มืดใช่ไหมแป๊บนึง ขอดูเวลาแป๊บนึง2 ทุ่มครึ่งแล้วเนาะ ถ้าคุณไม่รีบเนี่ย เราสามารถให้เขาแบบ อย่างไปรอเข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ แล้วก็เรียงเขาก็เรียงต่อคิวอะไรกันอยู่นี่แหละ แล้วก็จะมีคนนางหนึ่งนะคะ คือเราอ่ะกับพี่ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาก็แล้วมีคนแก่ที่อยู่หัวนะคะ เราอ่ะก็จะให้คนแก่น่ะเขาเข้าก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคิวเขานั่นแหละก็ถูกแล้วก็ตามคิว